เอาละบ่ายโมงแล้วฮะคุณผู้ชมตัวเข้าแล้ว เฮ้ยกูง่วงนอน คือปกติผมเป็นคนที่นอนสายๆนะนอนสายๆแล้วก็ตื่นค่ำๆอะไรอย่างงี้นะครับแต่วันนี้ผมนอนไม่ได้ดู เชี่ยเท่จัดเนี่ยโกคูแบล็กนะครับในระดับ ultra นะครับ ultra เสียงก็แปลกนะวันนี้เพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายในห้องที่ผมถ่ายปกตินะวันนี้ผมถ่ายห้องนอนนะครับ คือกูง่วงคือถ่ายเสร็จพร้อมนอนนะตอนนี้เดี๋ยวขอซูมก่อนนะฮะยี่เท่เกินดูดิ โอเคเรื่องท่าค่อยว่ากันไหนข้างตู้มีอะไรบ้าง โอ้โห โอ้โหไอ้ที่นี่อีกแล้ว ไอ้ที่นี่แล้ว อันนี้โอเคอัพดาวได้แค่นี้ใช่ไหม ถามจริง ไม่เอาทั้งเขียวเข้าอ่ะเดี๋ยวผมไปดู rate drop rate ultra มันจะเป็น 0.35 นะครับสำหรับ step up ทั่วไปเดี๋ยวพาไปดูกัน ก็คือ ก็เหมือนกับ ultra ทั่วไปแหละกด loop หนึ่งใช้ 3,000 เพชรแต่ว่าจะมี step ฟรีให้ 1 แล้วก็ step ที่ 2 ตอนใช้ 1,000 เพชรเปิดมันจะ rate ultra มันจะคูณ2กับ 0.35 จะเป็น เอาเท่าไหร่วะเอาหมื่นแล้วทีนี้ 0.7 นะครับเดี๋ยวดู LL ข้างตู้มีแค่นี้จริงแค่นี้จริงเหรออ๋อมีสามัดนี่อันนี้ดีดี สามัดอันนี้ดีครับ ที่เหลือก็ขยะตัวนี้กำลังจะได้เซ็นไข่เปิดได้ไหมโอเคแล้วดาวผมเยอะแล้วปะ โอเคครับไม่พูดทำเพลงผมว่าเรารีบสุ่มรีบไปนอนเนี่ยกูไม่ไหวแล้วตอนนี้ผมเตรียมมา 8,000 โคโรโนคริสตัลนะไม่รู้ว่าจะได้อะไรกับเขาไหม
おめえをぶっ
โอ้ คือผมได้ผมคงจะไม่ดีใจอ่ะ ไม่มีแรงกันตอนนี้อยากนอน <laughs> เป็นการเอ้ย เอาวะ ปกติไม่ทำคลิปในห้องนอนนะ วันนี้แปลกวันนี้แปลกวันนี้แปลก ได้หรือเปล่าเต็ปแรกอะไรเงี้ยอยากได้นะอยากได้ แต่ <coughs> มันเป็นตู้ ultra มันหวังอะไรไม่ค่อยได้ไม่ค่อยยากผมว่าไม่หวังเยอะดีกว่าเนาะ เฮ้ยมัน step หนึ่งมันกับอุ้ย เชี่ย step เดียว บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วไอ้เชี่ยอยู่ห้องนอนไอ้สัตว์เสียงดังเดี๋ยวกูโดนพ่อกูด่า เดี๋ยวน้องสาวกลับบ้านมาแม่งบ่นกูอีกเหี้ยเฮ้ยบ้าไปแล้วพันเดียวได้เลยเหรอ
この気高き孤高の力、
Let's go
とくと味わう。
หยุดเปิดได้เลยนะแต่ลูกรักอะครับเปิดต่อ นี่ได้แบ็คเอ็กซ์ตรีมมาด้วยครับเนี่ยมันเป็นไปได้เว้ย
任せておけ。修行の成果を。
กับคนแบบผมอะพันเดียวไอ้ที่ออกเลย What the fuck is that man Hey ขอแคปจอกัน เอาไปขิง <laughs> เอาไปขิงนี่โอเคอันนี้ก็จะเป็น rate คูณ2ผมเปิดให้หมดเลยแหละผมอยากได้8ดาวพุ่งตรงผมอยากได้8ดาว ถ้าได้8ดาวผมถึงจะหยุดเนี่ย ใครจะรู้คลิปนี้มันอาจจะสั้นก็ได้นะ กด 2,000 หยุดอะไรเงี้ยแต่ลืมบอกใช่ผมถ่ายในห้องผมอะเน็ตมันกากนะมันก็เลยแบบมุนๆหน่อยนะ ไม่มั้งไอ้กูคงไม่ดวงดีเกินหรอกเอาจริงไหม โอเค <coughs> แต่พันเดียวได้นี่มันคือเหี้ยอะไรก่อน พันแรกไอ้สัตว์บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว อันนี้เฉยๆนะก็ skip ไปแค่ชนะฟรีเซอร์โอเค rate คูณ2ครับผม0 จุด
みんなのために
อ้าวนี่ไงกูพูดว่าจะรังเซนใครได้จริงด้วยอยากให้ดูผมมีกี่ดาว <coughs> ขอ8ดาวได้ไหมอ่ะ
どうだ
โอ้โหโรเซ่ไอ้เหี้ยแกล้งกูปะเนี่ย อุ้ยมาอีกเหรอ
トランクス。
อู้แกล้งกูเกมมันแกล้งกู แต่เราได้มาแล้วไม่เป็นไรโอเคผมโอเคแล้วผมโอเคตัวเดียวผมก็โอเคแล้ว เฮ้ย
これが
โอ้โห เอาวะ <coughs> เนี่ยผมจะตัดแล้วอะ <laughs> ตัวเนี้ยกำลังจะเซ็นคายเร็วๆนี้นะเดี๋ยวอาจจะมีคลิปถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากดูนะฮะเฮ้ยผมหยุดเปิดดีไหม ไม่ผมเตรียมมาขนาดนี้แหละผมอัดเต็มอะคือผมจะเอา8ดาวอะ เน็ตกาก <laughs> สัญญาณในห้องนอนไม่ค่อยดีเนี่ย
オラが相手だ。
โอ้โหก็ได้ปุ๊บเงียบเลยอะ
これが
โอเคมันเป็นซุปเปอร์ไซย่าอยู่ครับ กับ step ที่3นะ อ้าวเอ้ยโดนต่อยดีแล้วโดนต่อยดีแล้วต้องให้มันแพ้แล้ววิทย์มาช่วยถ้านั้นจะเป็นหน้าตู้เหมือนเคยมีคนคอมเมนต์บอก โอเคมันชนะ ไปแค่ตีน เดี๋ยวเราใช้สูตรสคริปต์นะฮึบ เอา อ่ะมาแล้วมาแล้ว เน็ตกากเฮีย บีต้ามาครับไปกูลาก่อนเลย จะคลิปหนีเลยไอ้เบจิต้า ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับคลิปนี้จริงๆผมจะหยุดเปิดได้ตั้งนานแล้วนะแต่ผมอยากได้8ดาวไงผมชอบตัวนี้ผมชอบเป็นพิเศษนะในการ์ตูนผมชอบสุดเลยตัวนี้ เท่ แล้วก็ชั่วด้วย <laughs> น่าไม่น่าได้อะไรแล้วไหม หุ้ยได้เหรอ กูสำลักไอ้สัส กูบ่อยนะตู้ไหนมีที่เนี่ยหลอกผมทุกตู้แม่งหลอกกูทุกตู้ไอ้สัส ดาวตันไปแล้วพี่มาทำไรฮัลโหล โอเคก็น่าจะเปิดต่อแต่ว่า สูตรหน้าตู้เดี๋ยว <coughs> คือเราเปิดหน้าตู้แล้วมันออกอะ เห็นนะอ้าวเน็ต เน็ตกู สุดยอด นี่มันโคตรเน็ตเนี่ยสัญญาณมันน้อยนะเวลาอยู่ในห้องนอนเนี่ยสัญญาณมันน้อยมากเลย อ้าวมาละต้องมาเปิดตรงนี้เปิดตรงนี้ถึงจะออก แหมมั่วไปกันแหละกู <laughs> คนมันจะได้ก็ได้หรอก เอ้ย เอาปะได้ลุ้นนะอันนี้ได้ลุ้น ขออีกตัวเดียวพอเลย ได้ไหมอีกตัวเดียว กูไปนอนเลยกูนอนหลับฝันดีแล้ววันนี้ เฮ้ยแพ้แพ้แพ้ไป อู้สายยะ3โอ้ย เขียน skip ไปฮะ เมื่อกี้ได้ loop เมื่อกี้ได้ step แรกเลยนะอันนี้ไม่รู้จะได้เลยหรือเปล่า ลุ้นลุ้นแม่งดูดีกว่าเลยคุณสอยนะ มาละหุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ขังจัดอะ step แรกโอ้โห บ้าไปแล้วไอ้เหี้ยบ้าไปแล้ว ไงเท่ปะ นี่คือเรียกว่าลูกรักของจริงนะครับเนี่ยอันนี้คือเขารักผมผมก็รักเขานะสุดยอด ไม่ต้องการอะไรแล้วผมหยุดเปิดก็ได้นะจริงๆ หรือเปิดต่อดีวะไอ้เหี้ย8 ดาวครับน้องๆไง เหี้ยอยากเปิดต่อ <laughs> กูอยากเปิดต่อ เอางี้ <coughs> เอาอีกสักอันนึงนะเพราะมันคูณ2พอดีนี่ไป พอผมพอใจแล้วคลิปนี้ผมพอใจแล้วไอ้เหี้ยเตรียมมา 8,000 เพชรกูกะว่าแบบเกลือยับๆเลยคลิปนี้ไม่เกลือว่ะเฮ้ย เอาจัด อ่ะเน็ตกากอีกเฮ้ยอย่าเพิ่งหลุดตอนนี้
相手だ。
อ่ะโอเค ปีต้าอีกแล้วไม่เอาเราไปดู เหี้ยตั้ง first multi โคตรขลังอ่ะ
ガタゴト言わずに。
โอเคไม่น่ามีอะไรนะเดี๋ยวผมมาปิดคลิปอะไปนอนเดี๋ยวไอ้กูฝันดีแล้ววันนี้จริง
おめえはオラ。
<laughs> 2 ตัวแล้วมันเป็น first multi เว้ยมันเป็น first multi ของ loop นั้นๆเลยอะโคตรสุดยอดไอ้เหี้ยกูดวงดีจัดอะ เฮ้ยผมหรือผมเปิดให้หมดไปเลยดีวะ
私の格好。
เอาไงดีวะเฮ้ยมาขนาดนี้แล้วเปิดไปเถอะนะ ไปไหนๆเขาก็นี่แล้วเราก็จัดให้หมดเลย <coughs> ผมไม่แคร์ละ คือนี่ผมชอบสุดในเกมแล้วตัวเนี้ย ได้มาก็ยาวๆอ่ะ
おめえはオラに勝てねえ。
น่าจะเกลือแล้วแต่ไม่เป็นไรครับให้ผมให้ ผมถือว่าโอเคอะเขาให้ผมอะ8 ดาวเลยนุ้ย
オラに元気
โอ้เป็น Spirit Bomb
いけ。
ไปทุ่มเกลือใส่แม่ง เฮียรีบๆจบทีง่วงนอนแล้ว อีกตัวหนึ่งไหมอ่ะ รักพ่อเปล่าลูกลูกรักพ่อหรือเปล่า เขาเลือกถูกนะที่เขามาอยู่ในไอดีผมอะคือผมเตรียม equipment เตรียมทีมเตรียมเซนไคบัฟมาให้แล้วอะผมบอกเลยว่าสุดแน่นอนอะ ผมว่าเกลือแหละข้ามไปเถอะ โอเคจริงด้วยกูไม่น่าพูดเลย <laughs> โอเค <coughs> เดี๋ยว loop ไอ้ loop สุดท้ายเราลองอีกรอบหนึ่งถ้า first multi แม่งออกอีกนะคือขังยี่อะไรอะ <laughs> ขังสัสๆอะ
おめえはオラに勝てねえ。
เฮ้ยว่าแปลกๆว่ะ skip เลยได้ไหม <laughs> ง่วงนอนแล้วอะ skip เลยได้ไหม เฮ้ยมันยังหลบอยู่เว้ยได้อยู่ดูก่อนดูก่อน หูแดงลงซุปเปอร์ไซย่าครับ โอเคชนะไปไปไหนก็ไป ฟังจากเสียงเอานะฟังจากเสียงภาคเอา โอเคแห้งครับมา first multi ของทุกนี่เฮ้ยสูตรผมแม่งได้จริงเดี๋ยวลองใหม่ดิ ก็คือเราไปนี่เรามาอยู่หน้าตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กดแน่ first multi ขออีกตัวอย่างนี้ ให้ได้หรือเปล่าไอ้เหี้ยไม่หรอกไม่หรอกมันไม่ให้แล้ว เหี้ยถ้าได้ first multi ทุก loop ก็เกินไป โอเคปูแดงครับ เฮ้ยแพ้ว่ะ บีต้าจะมานะไอ้สัตว์เดี๋ยวเสนอหน้า วิทหน้าตู้หน้าตู้ มาดิหน้าตู้ไอ้เหี้ย first multi กูว่าได้ ไม่ได้ดูบ่อยๆนะครับแอนิเมชันนี้ไม่ได้ดูบ่อยๆนะ โอเค <coughs> มีคนเคยคอมเมนต์บอกขอบคุณน้องคนนั้นมากเลยนะ ผมเพิ่งรู้นะว่าไอแอนิเมชันนี้มันคือหน้าตู้ เฮ้ยอยากกระพริบแปลกๆดิกูใจไม่ดีนะ อ๋อโอเค ถามจริงโอ้ มึงสินะโอเค มึงสินะหน้าตู้
神に。
นี่ไอ้โกคูแบ็กเนี่ยมาละสคริปต์แม่งหมันไส้ ได้ปะอุ้ยโกคูแบ็ก2ตัว โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรละ ผมโอ้โห8ดาวมันก็ดีพอแล้วคนดวงยี่เหี้ยแบบกูได้ขนาดนี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว ไปกดทั้งหมดไปเลย
オラが相手だ。
ว้าว <coughs> 3 pot เนี่ยตอนนี้3 pot แล้วก็เอาประกาศ อีกตัวหนึ่งไหม เอาสุดเลยลูกรักอะอวยเร็ว โบรลี่โอ้อันนี้มัน การันตีเวฟนี่ อ่ะดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย มันอาจจะแบบเฟกเอาก็ได้นะ หวังอะไรอยู่วะได้มาแล้วเอาอะไรอีกวะเชี่ย8ดาวเลยนะเว้ย บ้าไปแล้ว first multi ขอขิงได้ไหมคลิปนี้ขิงเต็มที่แล้วเนี่ย โอเคมีอะไรแบบเด็ดๆไหม LL แน่ๆแต่พังก็ได้พังกับเบจิต้าไม่เอาเบจิโต้บูพอแล้ว นะกูขอละ แปลกๆว่ะ เฮ้ยน่าจะ LL ตัวเดียวแล้วผมว่าไม่น่าได้แล้วแหละ น่าหมดละ โอเคจบไป ถามจริงโอ้โห ไอ้ที่นี่เอ้ย เฮ้ย มึงว่ามึงแปลกๆอะไรไอ้เหี้ย <laughs> ผมว่าแปลกๆอ่ะ เฮ้ย rate ในตู้มันเท่าไหร่อ่ะ 0.5 ตัวอื่นก็มีเยอะแยะไม่ออกไว้ชัด โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ 8,000 เพชรของผมนะก็อวยพรให้เพื่อนๆที่ชื่นชอบโกคูแบ็กแบบผมได้แบบผมบ้างนะก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับไปผมขอตัวฮะไม่ไหวแล้วครับง่วงนอน โอเคก็เดี๋ยวรอดูคลิปรีวิวทีหลังกันแล้วกันเนาะโอเคไปละไปนอนดีกว่า